B plus ERP การติดตามหนี้เพื่อการประเมินสภาพคล่อง และการบริหารงานติดตามหนี้และการเงินที่ครบ ในส่วนของโครงสร้างการจ่ายชำระหนี้ หลังจากที่เรามีการบันทึกเอกสารงานซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเอกสารซื้อเชื่อ หรือส่งคืนเชื่อ โปรแกรมจะทำการตั้งหนี้เจ้าหนี้ หรือว่าลดหนี้เจ้าหนี้ไว้ให้ก่อน หลังจากนั้นเมื่อครบกำหนดการจ่ายชำระหนี้ สามารถทำการตรวจสอบยอดเจ้าหนี้ได้ จากรายงานยอดเจ้าหนี้ครบกำหนดชำระ หรือรายงานยอดเจ้าหนี้คงค้าง ตรงนี้สามารถตรวจสอบได้ว่ามีเจ้าหนี้รายไหนที่ครบกำหนดชำระแล้วบ้าง หรือเจ้าหนี้ค้างชำระทั้งหมด ก็สามารถตรวจสอบได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อทำการตรวจสอบยอดเจ้าหนี้เรียบร้อยแล้ว สามารถทำการบันทึกเอกสารใบขออนุมัติจ่าย เพื่อทำการขออนุมัติจ่ายจากหัวหน้า หรือผู้มีอำนาจอนุมัติ โดยเมื่อมีการบันทึกเอกสารเรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบจากรายงานใบขออนุมัติจ่ายได้ค่ะ หลังจากทำการขออนุมัติจ่ายเรียบร้อยแล้ว กรณีที่ผลการอนุมัติผ่าน สามารถทำการบันทึกจ่ายชำระหนี้เจ้าหนี้ โดยทำการบันทึกใบชำระเจ้าหนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งใบจ่ายชำระเจ้าหนี้ สามารถทำการบันทึกจ่ายได้เป็นทั้งเงินสด เงินโอน หรือว่าเช็คจ่าย เมื่อทำการบันทึกเรียบร้อยแล้ว สามารถทำการตรวจสอบจากรายงานรายละเอียดจ่ายชำระหนี้ได้ค่ะ ว่าสรุปในแต่ละวันเรามีการจ่ายชำระหนี้เป็นอะไรไปบ้าง ซึ่งเมื่อทำการบันทึกจ่ายชำระหนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่สามารถตรวจสอบได้เพิ่มเติมคือ รายงานสมุดเงินสด รายงานทะเบียนเช็คจ่าย และรายงานเคลื่อนไหวบัญชีธนาคาร หรือรายงาน Bank Statement นั่นเองค่ะ กรณีที่ไม่ผ่านการอนุมัติจ่าย โปรแกรมจะทำการตั้งหนี้เจ้าหนี้ไว้ดังเดิมค่ะ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากรายงานยอดเจ้าหนี้คงค้างได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกเหนือจากการซื้อสินค้าแล้วนั้น ยังมีค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นในกิจการ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าขนส่ง หรือค่าสาธารณูปโภคต่าง ๆ ที่เกิดขึ้น เราสามารถนำค่าใช้จ่ายเหล่านั้นมาทำการบันทึกตั้งหนี้เจ้าหนี้ได้ค่ะ โดยสามารถทำการบันทึกเอกสารที่ใบเพิ่มหนี้เจ้าหนี้ หรือกรณีที่มีการลดหนี้เจ้าหนี้ เฉพาะยอดเงิน สามารถบันทึกที่เอกสารใบลดหนี้เจ้าหนี้ได้ค่ะ โปรแกรมก็จะทำการตั้งหนี้เจ้าหนี้ และสามารถดูรายละเอียดยอดเจ้าหนี้คงค้างได้จากรายงานยอดเจ้าหนี้คงค้างเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับโฟลว์โครงสร้างงานรับชำระหนี้ กรณีที่เรามีการบันทึกเอกสารงานขายสินค้าเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกใบขายเชื่อหรือว่าการบันทึกใบรับคืนเชื่อ โปรแกรมจะทำการตั้งหนี้ลูกหนี้ไว้ให้ หลังจากนั้นเมื่อครบกำหนดการรับชำระ ทางฝ่ายการเงินหรือฝ่ายบัญชีสามารถทำการเรียกรายงานตรวจสอบได้ ไม่ว่าจะเป็นรายงานยอดลูกหนี้ครบกำหนดชำระ หรือรายงานยอดลูกหนี้คงค้าง เพื่อทำการตรวจสอบว่ามีลูกหนี้รายไหนที่ครบกำหนดชำระแล้วบ้าง หลังจากตรวจสอบรายงานเรียบร้อยแล้ว สามารถทำการบันทึกเอกสารใบวางบิลเพื่อทำการวางบิลให้กับลูกหนี้ และสิ้นวันสามารถทำการตรวจสอบใบวางบิลเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของการบันทึกเอกสารได้ค่ะ กรณีที่วางบิลเรียบร้อยแล้วลูกค้าทำการจ่ายชำระมา เราสามารถทำการบันทึกเอกสารรับชำระหนี้นั้นได้ โดยทำการบันทึกที่ใบเสร็จรับเงิน ซึ่งการรับชำระนี้สามารถรับชำระได้ทั้งเงินสด เงินโอน หรือว่าเช็ครับค่ะ เมื่อสิ้นวันเราสามารถทำการตรวจสอบรายละเอียดการรับชำระได้ค่ะ ว่าเรารับชำระมาเป็นอะไรบ้าง โดยตรวจสอบจากการเรียกรายงานรายละเอียดรับชำระค่ะ นอกจากนี้เมื่อเราทำการบันทึกรายละเอียดรับชำระเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราสามารถตรวจสอบได้เพิ่มเติมคือ รายงานสมุดเงินสด รายงานทะเบียนเช็ครับ และรายงานเคลื่อนไหวบัญชีธนาคารหรือ Bank Statement นั่นเองค่ะ กรณีที่ทำการวางบิลไปแล้วแต่ลูกค้าไม่ได้ทำการชำระหนี้มา โปรแกรมจะทำการตั้งหนี้ลูกค้าไว้ดังเดิม โดยสามารถตรวจสอบจากรายงานยอดลูกหนี้คงค้างได้ค่ะ นอกเหนือจากการขายสินค้าแล้วกรณีที่เรามีรายได้อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น รายได้ค่าเช่า เราสามารถทำการบันทึกเอกสารเกี่ยวกับงานลูกหนี้เพื่อรับรู้รายได้นั้นได้ค่ะ โดยทำการบันทึกที่เอกสารใบเพิ่มหนี้ลูกหนี้ โปรแกรมจะทำการตั้งหนี้ลูกหนี้ให้ กรณีที่ยังไม่ได้มีการรับชำระซึ่งเมื่อตั้งหนี้เรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบจากรายงานยอดลูกหนี้ครบกำหนดชำระ หรือรายงานยอดลูกหนี้คงค้างเช่นเดียวกันค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ ไลน์ แอท เซล บี พลัส